การใช้เทคโนโลยี Internet of Things และระบบอัจฉริยะ โมดูลที่ 6 ความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวในระบบ IoT การเติบโตของเทคโนโลยี Internet of Things ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในยุคดิจิทัลไปอย่างสิ้นเชิง จากบ้านอัจฉริยะที่ควบคุมอุปกรณ์ในครัวเรือน ไปจนถึงระบบเมืองอัจฉริยะที่รวบรวมข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกัน IoT ก็เป็นสื่อกลางที่เปิดช่องทางให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญและต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ในตอนนี้จะนำเสนอภาพรวมของเทคโนโลยี IoT ปัญหาด้านความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว พร้อมทั้งยกตัวอย่างกรณีศึกษา และแนวทางแก้ไขที่เป็นประโยชน์สำหรับการนำไปประยุกต์ใช้งานจริง จากโมดูลที่ผ่านมาจะพบว่า Internet of Things คือการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูล และควบคุมการทำงานได้จากระยะไกล อุปกรณ์เหล่านี้มีตั้งแต่เซ็นเซอร์ที่ตรวจจับข้อมูลสภาพแวดล้อม กล้องวงจรปิด ระบบควบคุมบ้านอัจฉริยะ ไปจนถึงอุปกรณ์ในภาคอุตสาหกรรม ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการบริการ การนำ IoT มาใช้ในชีวิตประจำวันได้นำมาซึ่งความสะดวกสบายและประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดประเด็นใหม่เกี่ยวกับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เนื่องจากการเชื่อมต่อที่ต่อเนื่องและการแลกเปลี่ยนข้อมูลจำนวนมหาศาลทำให้เกิดความเสี่ยงในด้านการโจมตีทางไซเบอร์ และการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ในโมดูลนี้เราจะมีหัวข้อหลักดังต่อไปนี้ครับ 1. ประเด็นเรื่องความปลอดภัยในระบบ IoT 2. ความเป็นส่วนตัวในระบบ IoT 3. กรณีศึกษาการโจมตีของ Mirai Botnet 4. แนวทางและกลยุทธ์ในการเสริมความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวในระบบ IoT 1. ประเด็นความปลอดภัยในระบบ IoT ช่องโหว่ของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ หนึ่งในปัญหาหลักที่เผชิญในระบบ IoT คือช่องโหว่ในฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เนื่องจากผู้ผลิตบางรายมักให้ความสำคัญกับความรวดเร็วในการพัฒนาและการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มากกว่าการทดสอบความปลอดภัยอย่างละเอียด ส่งผลให้มีช่องโหว่ที่สามารถถูกโจมตีได้ง่าย เช่น การใช้รหัสผ่านเริ่มต้นที่ง่ายต่อการคาดเดา หรือการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ล่าช้า การโจมตีแบบ Distribute Denial of Service หรือว่า DDoS อุปกรณ์ IoT ที่มีการติดตั้งค่าความปลอดภัยที่ไม่เพียงพอ สามารถถูกนำไปใช้ในการโจมตีแบบ DDoS ซึ่งเป็นการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่เซิร์ฟเวอร์หรือเครือข่าย โดยการส่งข้อมูลจำนวนมหาศาล จนทำให้ระบบไม่สามารถให้บริการได้ ตัวอย่างที่โดดเด่น คือการโจมตีด้วยบอทเน็ตที่ชื่อว่า Mirai ที่ใช้ IoT หลายล้านเครื่องในการโจมตีเป้าหมายทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง การเข้ารหัสและการพิสูจน์ตัวตน การขาดมาตรฐานการเข้ารหัสที่มีความปลอดภัย และระบบพิสูจน์ตัวตนที่เพียงพอทำให้ข้อมูลที่ถูกส่งผ่านเครือข่าย IoT เสี่ยงต่อการถูกดักจับหรือดัดแปลง ผู้โจมตีอาจแทรกแซงข้อมูลหรือเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญได้โดยง่าย ความท้าทายนี้ย้ำให้เห็นถึงความจำเป็นในการพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยที่สอดคล้องกับการออกแบบอุปกรณ์บนระบบ IoT ในแต่ละภาคส่วน 2. ความเป็นส่วนตัวในระบบ IoT การเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล อุปกรณ์ IoT ถูกออกแบบมาเพื่อรวบรวมข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมและผู้ใช้งาน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้อาจรวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมีความละเอียดอ่อน เช่น รูปแบบการใช้ชีวิต ตำแหน่งที่อยู่ และพฤติกรรมการใช้งานของเรา การเก็บรวบรวมข้อมูลในปริมาณมากทำให้เกิดความเสี่ยงในการถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด หรืออาจเกิดการละเมิดความเป็นส่วนตัว เมื่อข้อมูลเหล่านั้นถูกนำไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับการอนุญาตหรือความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล การละเมิดความเป็นส่วนตัวและการรักษาความลับ การละเมิดความเป็นส่วนตัวในระบบ IoT ไม่เพียงแต่เกิดจากการโจมตีของแฮกเกอร์เท่านั้น แต่ยังอาจมาจากนโยบายของผู้ให้บริการที่ใช้การรวบรวมข้อมูลเอง และใช้ข้อมูลเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาด ผู้ใช้งานอาจไม่ทราบ หรือไม่ได้ให้ความยินยอมอย่างชัดเจน ในบางกรณีอุปกรณ์ IoT ยังสามารถทำงานในลักษณะที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังการรวบรวมข้อมูล ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดความไม่เชื่อถือ ไม่น่าเชื่อถือในเทคโนโลยีดังกล่าว